ฑูรย์ มหาชื่นใจนะคะนายอำเภอสูงเนินที่ท่านได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการจิตอาสาในวันนี้นะคะค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันนะ
อสมคำย่อนี้มีที่มา จิตอาสา คอยดูแลหมู่บ้าน สาธารณสุขกระทรวงนั้นคือหน่วยงาน แบ่งเบาภาระโรงพยาบาลออกบริการก็คือซุ่มเฮาอสมกับพ่อซำนี่ล่ะค่ะความเสียสละ ไปบ่อยู่บ่เศร้า เงินเดือนก็บ่ปานใด แต่ใจนั้นเป็นสีเทา หน้าที่ของเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจ อสมพร้อมมาละพร้อมกันหรือยัง รวมพลัง ออกไปละปราบแมงงองแงงน้ำขังน้ำเน่าน้ำเหม็นซอกเอ็นละก้นองก้นแอง อย่าให้มันแอบแฝงจะแจ้งช่วยกันทำลาย อสมคำย่อนี้มีที่มา จิตอาสา คอยดูแลหมู่บ้าน สาธารณสุขกระทรวงนั้นคือหน่วยงาน แบ่งเบาภาระโรงพยาบาลออกบริการก็คือซุ่มเฮาอสมกับพ่อซำนี่ล่ะค่ะความเสียสละ ไปบ่อยู่บ่เศร้า เงินเดือนก็บ่ปานใด แต่ใจนั้นเป็นสีเทา หน้าที่ของเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจ อสมพร้อมมาละพร้อมกันหรือยัง รวมพลัง ออกไปละปราบแมงงองแงงน้ำขังน้ำเน่าน้ำเหม็นซอกเอ็นละก้นองก้นแอง อย่าให้มันแอบแฝงจะแจ้งช่วยกันทำลาย อสมคำย่อนี้มีที่มา จิตอาสา คอยดูแลหมู่บ้าน สาธารณสุขกระทรวงนั้นคือหน่วยงาน แบ่งเบาภาระโรงพยาบาลออกบริการก็คือซุ่มเฮาอสมกับพ่อซำนี่ล่ะค่ะความเสียสละ ไปบ่อยู่บ่เศร้า เงินเดือนก็บ่ปานใด แต่ใจนั้นเป็นสีเทา หน้าที่ของเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจ อสมพร้อมมาละพร้อมกันหรือยัง รวมพลัง ออกไปละปราบแมงงองแงงน้ำขังน้ำเน่าน้ำเหม็นซอกเอ็นละก้นองก้นแอง อย่าให้มันแอบแฝงจะแจ้งช่วยกันทำลาย
การบริหารส่วนตำบลเสมานะคะ เป็นผู้รับมอบ
อสมคำย่อนี้มีที่มา
จะมีน้ำดื่มแล้วก็มีน้ำมัน
จิตอาสา คอยดูแลหมู่บ้าน สาธารณสุขกระทรวงนั้นคือหน่วยงาน แบ่งเบาภาระโรงพยาบาลออกบริการก็คือซุมเฮาอสมกับพอสำนีล่ะค่ะความเสียสละ ไปบ่อยู่บ่เศร้า
ครับเรียนท่าน
เงินเดือนก็บ่ปานใด
นายอำเภอสูงเนินท่าน
แต่ใจนั้นเป็นสีเทา
ปลัดอาวุโสและพี่น้องอสมผู้นำท่านผู้ใหญ่กำนันและก็จิตอาสาทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันมหิดล คือวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ เราตั้งใจว่าเราจะพัฒนาอนามัยของเราและก็แยกย้ายตามหมู่บ้านต่างๆนะครับถึงแม้ว่า ฝนฟ้าจะตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับแต่พวกเราก็ตั้งอกตั้งใจต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ถ้าหากว่าการทำงานครั้งนี้เจอปัญหา และอุปสรรคอะไรนะครับก็ขอให้ติดต่อทางอบต.เราก็จะเข้าไปสนับสนุนได้ทันที ครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณท่านนายอำเภอครับขอบคุณครับ
คุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะคะ